นี่ครับคันวันนี้นะครับแต่งพร้อมโหลดจัดทรงยีราฟอวบ <laughs> นะฮะ อีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถเดิมๆนะครับที่เราจะมาเปรียบเทียบกันในวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ครับสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะคุณผู้ชมผมกำลังจะปล่อยรถอยู่มี2คันพอดีเป็นเกรดตัว Z เหมือนกันแต่คันหนึ่งเป็นเกียร์ออโต้คันหนึ่งเป็นเกียร์ธรรมดาคันหนึ่งแต่งคันหนึ่งไม่แต่งอีกคันหนึ่งโหลดอีกคันหนึ่งไม่โหลดนะ เดี๋ยวเซลล์ต้นจะพาไปดูครับคุณผู้ชมเผื่อท่านใดกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาเป็นรถเดิมๆใส่แม็กอย่างเดียวหรือจะโหลดลงมาเพราะว่าผมอยากจะมาเทียบในเรื่องของความสูงและมาเทียบออปชันในเรื่องของระหว่างเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาในเกรดตัว Z กันนะฮะ ราคาทั้ง2รุ่นนี้นะฮะตอนนี้นะ เกรด Z เกียร์ธรรมดา 902,000 เกรด Z ออโต้นะครับ 937,000 ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมนี่ครับคุณผู้ชมก็จะเป็นเจ้า2คันนี้นะครับที่เซลล์ต้นจะมาเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับคันแรกคันนี้นะครับเป็นเกรด Z เกียร์ออโต้นะครับราคา 937,000 ถ้าเอาสีขาวมุกแบบนี้ก็บวกไปอีก 7,000 นะฮะเป็น 944,000 ส่วนอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา นะครับผม 920,000 โทษทีครับ 902,000 นะครับถ้าเอาสีขาวมุกก็เป็น 909,000 ดูครับความต่างของ2คันนี้นะคุณผู้ชมจริงๆแล้วผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนนะครับ รถเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาในเกรดตัว Z ภายนอกเขาจะไม่มีอะไรที่แตกต่างกันเลยแม้แต่นิดเดียวต้องบอกอย่างนี้นะฮะเหมือนกันทุกอย่าง นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไฟหน้ากระจังหน้านะครับเพราะว่าเขาเป็นรถเกรดเดียวกันฉะนั้นท่านใดที่ซื้อรถยนต์ของ อีซูซุนะครับคุณผู้ชม ถ้าเกรดเดียวกันนะในชั่วโมงนี้จะไม่มีอะไรต่างกันเลย นะครับภายนอกก็เหมือนกัน นะครับ นี่ในส่วนของคันนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นสเปคในเรื่องของรถเดิมๆนะครับไม่ได้โหลดนะครับรถเดิมๆนะนี่ นะครับล้อจะเดิมทุกอย่างนะครับเห็นไหมเดิมๆลงมาเนี่ยแม็กขอบ18นะฮะคุณผู้ชมยาง265 60ขอบ18เป็นยางบิสโตน นะครับคันนี้เดิมๆนะครับส่วนคันนี้นะครับเราก็จับมาเปลี่ยนแม็กนะครับเป็นแม็กแต่ง นะครับงาน N5 RSR นะครับแต่ใช้ยางขนาดเดิมเห็นไหม265 60ขอบ18เหมือนกันนะครับเป็นยางขนาดเดิม นะครับฉะนั้นในเรื่องของขนาดล้อนะครับคันนี้ใช้เหมือนเดิมแต่เพียงแค่ว่า เปลี่ยนลายล้อแม็กให้มันดูสวยงามขึ้นนะครับ คันนี้นะครับมีโกนโหลดจัดทรงเดี๋ยวผมให้ดูมุมท้ายกระบะ เนี่ยครับคุณผู้ชม ถ้าเรามองที่มุมท้ายกระบะเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าคันสีขาวเนี่ยจะมีความสูง นะครับมากกว่า นะครับอยู่ประมาณ3นิ้วถามว่าทำไมผมถึงรู้ว่า3นิ้วนะครับเพราะว่าคันนี้ นะครับดัดแหนบลง3นิ้ว นะครับนะ ระยะความห่างจากซุ้มล้อนะถ้าเรามาวัดตรงนี้นะเดิมๆเนี่ยจะห่างประมาณ1ฝ่ามือกับอีกประมาณ3นิ้วผม นะครับแต่พอมาเป็นคันที่โหลดครับ จะเหลือแค่1ฝ่ามือ เห็นไหม เหลือแค่1ฝ่ามือแต่ข้างหน้าเนี่ยคันนี้นะครับเป็นสเต็ปหน้า2หลัง3ฉะนั้นข้างหน้าเนี่ยจะลงน้อยกว่าข้างหลังเพราะว่าถ้าเราสังเกตรถเดิมๆนะคุณผู้ชมสังเกตเห็นว่า หน้ารถเดิมๆมันกดต่ำกว่าด้านหลัง นะครับเราต้องโหลดด้านหลังให้เยอะกว่าเพื่อให้มันลงมาเสมอกันนี่อย่างอันนี้ใช่ไหม1ฝ่ามือ เนี่ยเท่ากับ2ฝ่ามือข้างหลังแต่เมื่อกี้ข้างหน้า1ฝ่ามืออีกประมาณ3นิ้วใช่ไหมอันนี้เท่ากับ2ฝ่ามือ นี่ข้างหลังเราก็เลยกดมาให้มันเท่ากับข้างหน้า ก็เหลือประมาณ1ฝ่ามือ นะครับ ถามว่า รถตัวสูงเอามาโหลดประมาณนี้เราทำอะไรบ้างก็คือข้างหลังเนี่ยครับ ดัดแหนบนะ ข้างหลังดัดแหนบข้างหน้าทำเป็นสตัดปรับเกลียวซึ่งจากที่ผมลองจอดเทียบกับรถ ที่เป็นรุ่นตัวเตี้ยเนี่ยอะอย่าง LDA ตัวเตี้ยตัวนี้ใช่ไหม ปรากฏว่าตัวสูงตัวเนี้ยพอเอามาโหลดแล้วเนี่ย มันไม่ได้ต่ำมากนะครับมันลงมาเท่ากับรถ ตัวเตี้ยของ Isuzu ที่ยังไม่ได้โหลดคือเกรดพวกตัว S อะลงมาความสูงเท่านั้น นะครับฉะนั้นในเรื่องของความนุ่มนวลในการขับขี่ผมว่ายังดีอยู่แต่ว่าอันนี้ต้องบอกตรงว่ามันเป็นความชอบผมไม่ได้แนะนำว่าเฮ้ยทุกคนเอาไปโหลดเถอะรถมันจะได้สวย นะผมไม่ได้แนะนำนะแต่ว่าคือมาเปรียบเทียบให้ดูเผื่อใครที่ยังลังเลแล้วนึกภาพไม่ออกว่าเอ๊ะ เราออกรถไปเนี่ยเราจะโหลดดีไหม นะครับนี่ อันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งก็ต้องบอกว่า นะครับความสวยนะมันต่างกันนิดหน่อยครับในเรื่องของการแบบว่าการแต่งเป็นธรรมดาครับที่รถแต่งมันก็อาจจะดูสวยดูสะดุดตากว่ารถเดิมๆนะครับแต่ถ้าใครที่ชอบแบบเดิมๆนะ ก็ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรนะครับเพราะว่าเดิมๆเขาก็เซตมาให้ดีอยู่แล้วนะครับผม นี่ในส่วนของภายในครับคุณผู้ชมที่เซลล์ต้นบอกจะพาทุกๆคนมาดูต้องบอกว่า ท่านใดนะฮะที่ซื้อรถเกรดตัว Z นะครับ ท่านจะได้นี่พวกระบบป้องกันการลื่นไถลมาอยู่แล้วนะครับ Cruise Control ได้มาอยู่แล้วนะครับ ตัวช่วยลงทางลาดชันได้มาอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นรถในตัวเกียร์ธรรมดานะซึ่งปกติเนี่ยถ้าไม่ใช่เกรดตัว Z อย่างเช่นเป็นตัวเกรดตัว LDA เนี่ยระบบที่เซลล์ต้นกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้มันจะไม่ได้มีมาด้วยนะมันจะไม่มีมาด้วยท่านต้องซื้อตัว Z แบบนี้ถึงจะมีมาแต่ไอ้ระบบความปลอดภัยพวกนี้อย่างเช่นระบบป้องกันการลื่นไถลระบบป้องกันออกตัวล้อฟรี ระบบช่วยทงทางลาดชันเนี่ยมันจะไม่มีในเกรดตัว S กับตัว LDA แต่เมื่อไรก็ตาม นะครับ ที่ท่านซื้อรถเป็นเกียร์ออโต้นะครับ นี่มาดู เป็นเกียร์ออโต้นะครับไม่ว่าจะเป็นเกรดตัว S หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ท่านจะได้ระบบช่วยลงทางลาดชัน ระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรีมาฉะนั้นจะบอกว่าอย่างนี้ครับคุณผู้ชม ท่านซื้อเกียร์ออโต้รุ่นไหนก็ได้นะครับเกรดตัวไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัว Z นะครับขอแค่เป็นเกียร์ออโต้ท่านจะได้ระบบตัวนี้นะครับอย่างเงี้ยติดระบบกับรถท่านมานะครับคันนี้ก็จะมีระบบดับเครื่องยนต์ให้อัตโนมัติด้วยนะครับซึ่งจะบอกว่านะครับในเกรดตัว Z เกียร์ธรรมดากับในเกรดตัว Z เกียร์ออโต้นะคุณผู้ชมในเรื่องของออปชันนะไม่มีอะไรต่างกันเลยยกเว้นนะครับถ้าเป็นเกียร์ออโต้ท่านจะได้ระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติเท่านั้นเอง นะท่านได้แค่นี้ที่แตกต่างกันตัวเกียร์ธรรมดา แล้วก็ความสะดวกสบายนะครับแต่ถ้าท่านซื้อเกรดตัว S กับตัว LDA นะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาจะต่างกันตรงที่เหมือนที่เซลล์ต้นบอกว่าระบบป้องกันการลื่นไถลระบบป้องกันออกตัวล้อฟรีกับระบบช่วยลงทางลาดชันน่ะมันจะเป็นออปชันติดเกียร์ออโต้ต่อให้เป็นเกรดตัว S แต่เป็นเกียร์ออโต้ท่านก็ได้ระบบตรงนั้น นะครับ นี่สองคันนี้ก็เซลล์ต้นก็เตรียมส่งมอบวันนี้แล้วนะครับมารับพร้อมกันทั้งคู่เลยนะครับเป็นสีจริงๆอ่ะตอนแรกเจ้าของคันนี้ก็เกือบเปลี่ยนสีเหมือนกันนะ แต่ว่าลูกค้าเลยแบบว่าเอ้ยไม่เป็นไรเอาสีขาวเหมือนเดิมดีกว่า นะครับส่วนคันนี้ก่อนหน้านี้จองสีขาวเปลี่ยนมาเทาแลมโบ นะฮะก็อยู่ที่ความชอบแล้วกันเราก็ยินดีครับคุณผู้ชมถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนเราให้เปลี่ยนได้แต่ท่านอาจจะต้องรอ มากขึ้นอีกเพราะว่าอะไรครับจากปกติเรารอมาแล้ว1เดือนเนี่ยเวลาที่เราเปลี่ยนสีนะฮะเราไปจองสีอื่นเราต้องไปต่อคิวสีตรงนั้นใหม่นะไม่ใช่แบบว่าสมมติเราอยู่คิวที่3เราจะไปรัดคิวสีนั้นเป็นคิวที่3ของสีนั้นเลยไม่ได้นะครับเพราะเราต้องต่อคิวใหม่สีใหม่นะครับถ้าท่านรอได้เราเปลี่ยนให้ได้นะครับนะ โอเคสวยๆหล่อๆนะครับเดิมๆแต่งๆก็ว่ากันไป แล้วแต่คุณผู้ชมจะถูกใจละกันนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ยังไงเซลต้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยละกันนะฮะอยากให้รีวิวอะไรคอมเมนต์มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ